กิจการแห่งพระนนที กรีนิรมิต
Wow.
วิศวกรรมา สามัคคีเสวก ใช่แล้วครับ ซึ่งผมกำลังพูดถึงบทเสภาสามัคคีเสวก ที่เอาไว้ใช้สอน ใช้สอบ ใช้เรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเนื้อหาเรื่องราวของบทเสภาสามัคคีเสวกเนี่ยจะเป็นยังไงต้องติดตามชมเลยครับ อ่าผมลืมพูดไปนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอในตอนวิศวกรรมมาและสามัคคีเสวกนะครับ ถ้าใครอยากรู้อยากฟังเนี่ยติดตามมาได้เลยครับ ซึ่งบทเสภาสามัคคีเสวกนะครับ แบ่งออกเป็น สี่ ตอนด้วยกัน ตอนที่หนึ่งนะครับ กิจการแห่งพระนนที ตอนที่สองนะครับกะรีนิรมิตนะครับ ออกเสียงง่ายๆเลยกะรีนิรมิตนะครับ ตอนที่สามวิศวกรรมมา และตอนที่สี่สามัคคีเสวกนะครับ ซึ่งผู้แต่งของเรานะครับนั่นคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ หรือรัชกาลที่หกของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับวรรณคดีไทยทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนั่นก็คือบทเสภาสามัคคีเสวกทั้งสี่ตอนของเรานั่นเองนะครับ โดยที่มาของเรื่องนี้นะครับ เกิดจากณช่วงนั้นเนี่ยเหล่าข้าราชบริพารของพระองค์ท่านเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่าย รวมถึงพระองค์ท่านเองก็รู้สึกเบื่อหน่ายเช่นกัน ที่หันไปทางไหนมองไปทางนู้น หันมาทางนี้ ก็เจอแต่โชว์เดิมๆ การแสดงเดิมๆ ไม่ว่าท่านจะกำลังเสวยพระกายาหาร หรือท่านจะกำลังประชุมงานต่างๆเนี่ย ท่านก็เห็นแต่โชว์เดิมๆ ก็ทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่าย จนมีข้าราชบริพารใกล้ชิดของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ ได้มาทูลกับท่านว่า อยากให้พระองค์ท่านเนี่ยช่วยคิดนิทานหรือการละเล่นอะไรใหม่ๆนะครับ ที่มันน่าสนใจเพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่าย มองทางไหนจะได้มีความสดชื่นระเริงใจนะครับ ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยก็ได้เอาเนื้อเรื่องนะครับ นิทานสี่เรื่องมาผูกกันไว้ แล้วก็สรุปเป็นข้อคิดใหญ่ๆได้หนึ่งข้อนะครับ นั่นก็คือการสามัคคีในหมู่คณะ หรือการสามัคคีในหมู่ข้าราชบริพารของพระองค์ท่านนั่นเองครับ ซึ่งลักษณะคำประพันธ์นะครับ แต่งด้วยกลเสภานะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับกลสุภาพเลย ก็มีการแบ่งวรรครับรองส่งเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ทุกคนครับ ชื่อวรรคแต่ละวรรคเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ วรรคแรกนะครับ ชื่อว่านารีเรียงหมอน อ่า นารีเรียงหมอนนะฮะ ส่วนวรรคที่สองนะครับ ชะอ้อนนางรำ แหมชื่อนี้อ่อนหวานชะอ้อนนางรำเชียวนะฮะ
Wow.
แล้ววรรคที่สามนะครับ ระบำเดินดง ระบำเดินดง ส่วนวรรคที่สี่นะครับ หงชูคอ หงชูคอ เดี๋ยวเรามาทบทวนความจำไปพร้อมกันเลยนะครับ วรรคที่หนึ่ง นารีเรียงหมอน วรรคที่สอง ชะอ้อนนางรำ วรรคที่สาม ระบำเดินดง วรรคที่สี่ หงชูคอ ซึ่งเป็นชื่อที่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็จำได้ง่ายนะครับ หรือเปล่านะ อันชาติใดไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบรานรอนหาผ่อนไม่ ณชาตินั้นนรชนไม่สนใจ ในกิจศิลปวิไลระวาดงาม แต่ชาติใดรุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพลอันล้นหลาม ยอมจำนงศิลปาสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับประดับประดา อ่า นี่นะครับก็คือบทเด่นของเรื่องนี้เลยนะครับ เรามาถอดความกันนะครับ ถอดความง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คืออันชาติใดไร้สันติสุขสงบเนี่ยหมายถึงว่าชาติไหนที่ยังมีการสู้รบ ยังมีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงเนี่ยชาตินั้นเนี่ยจะเกิดความวุ่นวายไม่มีความสุขสงบและประชาชนหรือคนน่ะคนในประเทศนั้นน่ะเขาเรียกว่าจะไม่มามัวสนใจศิลปะต่างๆเลย เพราะทุกคนก็จะมัวแต่สนใจเรื่องการรบว่าตัวเองจะปลอดภัยไหมชาติบ้านเมืองจะเป็นอย่างไร ทุกคนก็จะละเลยในด้านศิลปะ ต่อมานะครับ แต่ชาติใดรุ่งเรืองเมืองสงบ อันนี้หมายถึงว่าถ้าชาตินั้นเนี่ยมันไม่มีการสู้รบไม่มีการแย่งชิง ไม่มีการต่อสู้ฆ่าฟันกันต่างๆ แล้วเนี่ยประเทศนั้นเนี่ยก็จะทำให้ประชาชนหรือคนเนี่ยกลับมาสนใจทางด้านศิลปะวัฒนธรรมกันมากขึ้นทำให้เมืองนั้นเนี่ยยิ่งรุ่งเรืองประดับประดาด้วยความมีศิลปะมีวัฒนธรรมที่งดงามและสวยงามนั่นเองนะครับ ซึ่งบทที่แล้วนะครับคือบทนำของเรื่องนี้นะครับ เรามาต่อด้วยบทตามกันเลยครับ อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนารินไร้โฉมบรรโลมสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอาย ซึ่งบทนี้นะครับถอดความได้ว่าหากประเทศไหนไม่มีช่างเนี่ยประเทศนั้นก็จะไม่มีผู้หญิงที่สวยหรือไม่มีผู้หญิงที่หน้าตาเป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่านารินไร้โฉมเนี่ยแปลว่าผู้หญิงที่ไม่สวยหรือไม่เป็นที่นิยมนะครับ อันนี้บทกวีนี้นะครับเขาต้องการที่จะเปรียบเทียบนะครับ เขาไม่ได้บูลลี่หรือไม่ได้ต้องการที่จะคิดอะไรแบบนั้นนะฮะก็คือเขาต้องการเปรียบเทียบแค่ว่าถ้าประประเทศไหนไม่มีช่างประเทศนั้นก็เหมือนไม่มีผู้หญิงที่สวย แล้วเขาก็จะพากันเยาะเย้ยเราได้นะครับ เพราะมันเป็นที่แบบไม่จำเริญตาเห็นแล้วไม่สบายใจไม่สบายตา เขาจะพากันเย้ยว่าเออประเทศนี้ไม่มีช่างประเทศนี้ไม่มีผู้หญิงสวยนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลของบทกวีนะครับ คือท่านกวีเนี่ยเขาต้องการให้เห็นว่าให้เห็นถึงคุณค่าของศิลปะ ช่วยกันสืบสาน สืบทอดและต่อยอดศิลปะ เพราะศิลปะคือความงดงามนะฮะนี่คือสิ่งที่แกนหลักที่ท่านกวีต้องการให้เราเรียนรู้และสรุปความจากบทวิศวกรรมมานั่นเองครับ เรามาต่อกันอีกบทหนึ่งเลยนะครับ แม้ผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุราน่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับดับรำคาญ โอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจ เราพอกันแค่นี้ก่อนนะครับ ซึ่งบทนี้ถ้าแปลง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือ แม้ผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงาม สิ่งงามในที่นี้นะครับ หมายถึงศิลปะความงดงามนั่นเองนะครับ แม้ผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุราน่าสงสาร ซึ่งในที่นี้นะครับ กวีหมายถึงว่าเมื่อเขาเศร้า เขาอกหัก เราโดนทิ้งอย่างเงี้ย เรารักเขาข้างเดียวอะถ้าเราไม่มีความชื่นชมในศิลปะเลย มันจะทำให้เราทำไมครับ หาที่ระบายไม่ได้ หาที่ให้มันออกไปจากร่างกายเราไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปะมันก็คือสิ่งที่สำคัญในการที่จะระบายออกไป ระบายอารมณ์เราออกไปนั่นเองนะครับ เพราะขาดเครื่องระงับดับรำคาญ ไม่มีอะไรที่จะระบายเราไปได้นั่นเองนะฮะ โอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจ ถ้าเรามีศิลปะเนี่ยมันก็เหมือนยาชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ความทุกข์การหรือการอกหักของเราเนี่ย มันค่อยๆออกไปและมันทำให้ศิลปะมาสมานดวงใจเรานั่นเองนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับเรามาต่อกันในบทของสามัคคีเสวกกันเลยนะครับ ประการหนึ่งพึงคิดในจิตมั่น ว่าทรงธรรมเหมือนบิดาบังเกิดหัว ควรเคารพยำเยงและเกรงกลัว ประโยชน์ตัวนึกน้อยหน่อยจะดี เอาแค่บทแรกก่อนนะครับ ซึ่งถอดคำประพันธ์ได้ว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรคิดเนี่ยคือพระทรงธรรม พระทรงธรรมหมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก็คือรัชกาลที่หกนั่นเองนะครับ ควรเทิดทูนเอาไว้เหนือหัว เปรียบเหมือนพระบิดานะครับ ในนี้หมายถึงว่าเปรียบเหมือนพระบิดาบังเกิดเกล้านะครับ ก็คือเปรียบไว้ยกไว้เหนือหัวนั่นเองนะครับ ที่เราควรที่จะทำไมครับ ควรที่จะเคารพให้เกียรตินะครับ แล้วก็ควรที่จะเกรงกลัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ให้ข้อคิดไว้ว่าควรที่จะนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนั่นเองนะครับ บทที่สามนะครับ แม้ลูกเรือเชื่อถือผู้เป็นนาย ต้องมุ่งหมายช่วยแรงด้วยแข็งขัน คอยตั้งใจฟังบังคับกับปิตัน นาวานั้นจึงจะรอดตลอดทะเล ซึ่งบทที่สามนะครับ สามารถถอดความได้ว่า แม้เราอยู่ในเรือเนี่ยเราต้องเชื่อฟังผู้เป็นนาย ผู้เป็นนายก็หมายถึงว่าพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับ และเราก็ต้องช่วยเหลือพระมหากษัตริย์ด้วยแรงที่แข็งขันของเรานะครับ นาวาจึงจะรอดตลอดฝั่งนะครับ อันนี้ก็หมายถึงว่านาวาก็เปรียบเหมือนประเทศนะครับ ประเทศก็ประเทศชาติเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยนั่นเองนะครับ บทนี้นะครับ แม้ต่างคนต่างเถียงเกี่ยงแก่งแย่ง นายเรือจะเอาแรงมาแต่ไหน แม้ไม่ถือเคร่งคงตรงวินัย เมื่อถึงคราวพายุใหญ่จะครวญคราง บทนี้นะครับก็ถอดความได้ว่าถ้าเหล่าข้าราชบริพารเนี่ย แข่งแย่งชิงกัน นะครับ ไม่มีความมีวินัย แล้วก็นายเรือเนี่ยก็คือคิงหรือพระมหากษัตริย์นะครับ จะเอาแรงที่ไหนมาสู้ถ้าแบบ ข้าราชบริพารทั้งหลายเนี่ยแตกแยกกันแบ่งกันเป็นกลุ่มนะครับนายเรือคนเดียวไม่สามารถที่จะควบคุมกันได้ แล้วก็ถ้าถึงคราวพายุใหญ่ พายุใหญ่หมายถึงปัญหาใหญ่นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาเข้ามาเนี่ย จะมารู้สึกเสียใจ จะมารู้สึกร้องไห้ครวญครางที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายนั่นเองนะครับ และเราก็เดินทางมาถึงบทสุดท้ายของเราในวันนี้กันแล้วนะครับ ไม่ควรเลือกที่รักมักที่ชัง สามัคคีเป็นกำลังพลังสี ควรปรองดองในหมู่ราชเสวี ให้สมที่ร่วมพระเจ้าเราองค์เดียว ซึ่งบทนี้นะครับก็สามารถถอดคำประพันธ์ได้ว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะ แบ่งสีแบ่งพรรคแบ่งพวกหรือ เอนไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันจะเกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกและทำให้เกิดการแตกแยกนั่นเองนะครับ และเราก็ควรที่จะสามัคคี เพราะมันเป็นสามัคคีเป็นพลังนะครับ แล้วก็ควรที่จะปองดองในหมู่ราชเสวี ราชเสวีในที่นี้นะครับ แปลว่าข้าราชบริพารหรือข้าราชการนั่นเองนะครับ ให้สมกับที่มีพระเจ้าองค์เดียวกัน หมายถึงว่าให้สมกับที่มี ให้ ให้สมกับที่มีพระมหากษัตริย์ หรือรัชกาลที่หกองค์เดียวกันนั่นเองครับ เอาละครับทุกคนเรามาสรุปบทเรียนที่เราได้จากวันนี้กันนะครับ ในตอนที่สามนะครับ ตอนวิศวกรรมมาทำให้เราเห็นถึงคุณค่าของศิลปะ ทำให้เรารู้สึกอยากจะสืบทอดต่อยอดและสืบสานศิลปะของวัฒนธรรมไทยนะครับ ให้คงอยู่กับประเทศชาติต่อไป เพราะมันจะสื่อให้เห็นความ พัฒนาทางด้านศิลปะของประเทศชาติของเราทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าทางด้านศิลปะมากยิ่งขึ้นทำให้คนมาสนใจและอนุรักษ์ศิลปะมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในตอนที่สี่นะครับ หรือตอนสามัคคีเสวกเนี่ยทำให้เราเห็นถึงความสามัคคี ถ้าเรามีความสามัคคีในหมู่คณะ หรือในประเทศชาติก็จะทำให้ประเทศชาตินั้น หมู่คณะนั้นเจริญ และมีความสามัคคี มีความพร้อมเพรียงกัน จะทำให้เมืองนั้นๆ หรือประเทศชาตินั้นๆเนี่ยน่าอยู่ด้วยความสามัคคี โดยจะไม่มีการแตกแยก ถ้าเรารู้จักเป็นมิตรที่ดีต่อกันและกันนะครับ และนี่คือข้อคิดของบทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมมาและสามัคคีเสวกนั่นเองครับ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดอะไรเล็กๆน้อยๆได้จากบทเสภาสามัคคีเสวกในครั้งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ